สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดู เหรียญของผมนะครับ อาจจะไม่มีราคานะครับ เป็นเหรียญพระใหม่นะครับ หลวงพ่อหมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับ รุ่นนี้ เป็นพระใหม่นะครับน่าเก็บสะสมนะครับเป็นเนื้อเหรียญทองแดงนะครับ สวยครับ เหรียญสวย เดี๋ยวดูที่ตลับนะครับ ตลับก็จะเป็น ตัวหนังสือ เฉลิมฉลองนะครับ ตำบล จานนะครับอำเภอกันทารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตลับก็ สวยเดี๋ยวเราดูด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ครับด้านหลังของเหรียญ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับตัวหนังสือเล็กนะครับ ก็จะ น่าเก็บสะสมนะครับ ขอบเหรียญนะครับ รายละเอียด มองเห็น ตัวหนังสือก็ชัดเจนนะครับตอนนี้ก็ มันมีแสงสะท้อนจากไฟนะครับ ผมอาจถ่ายจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้ด้านหน้านะครับ เพราะว่า ถ่ายแสงมันสะท้อนนะครับ หลวง ปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับ ดู เหรียญด้านข้างนะครับ งานก็ สวยครับ พระใหม่นะครับ ก็น่าเก็บสะสมนะครับใครมีก็ เก็บไว้นะครับ น่าเก็บสะสมครับเหรียญ หลวงปู่หมุน สวยครับเหรียญสวย นะครับ ด้านบนก็จะสลักเป็น หลวงปู่หมุนนะครับ มองไม่ค่อยชัดละด้านบนก็เขียนคำว่า เฉลิมฉลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป เหมือน โบสถ์ฉลอง โบสถ์อะไรสักอย่างนะครับ มองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ด้านล่างก็จะสลักชื่อวัดนะครับ วัดบ้านจานนะครับ นี่ก็จะเป็นอำเภอจังหวัดนะครับด้านล่าง สลักชื่อ ตำบล จานนะครับ อำเภอกันทรมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมก็ มองเหมือนกันครับ สวยครับน่าเก็บสะสม ใครมีก็ เก็บไว้นะครับ ผ่านไปหลายๆปีก็อาจจะหายากนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็น่าจะออกเยอะอยู่ครับ น่าจะประมาณ หลักหมื่นครับ ครับ เฉลิมฉลองครับ สวยครับเหรียญ ครับ ตลับสีนี้นะครับตลับที่เดิมๆนะครับเดี๋ยวเสียง นะครับปิด ครับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ยังไงก็ ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ